สวัสดีครับผม ไม่ใช่ช่างไม่ใช่ช่างครับผม วันนี้ครับมีเคสเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับ บอกว่าน้ำมันเครื่องมีน้อยแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ มันไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ ก็เป็นหลวมๆหน่อยนะครับ ผม ก็ให้แก้ปัญหาไปก่อนครับ ลูกค้าบอกว่าแก้ปัญหาไปก่อน เดี๋ยวผมจะ แก้ปัญหาโดยการ ดู ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ดูเบื้องต้นโดยการเปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนก่อนครับ นะครับ หัวเทียน หัวเทียนเหมือนเก่าๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หัวเทียน หัวเทียนเพื่อนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ผมเปลี่ยนดูครับ เราต้องเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ เราจะไม่ทำ อันที่ยากๆนะครับ เราจะทำอันง่ายๆก่อนนะครับ เราจะไม่มองข้ามอันง่ายๆครับ นะครับหัวเทียนนะครับ เราจะไม่มองข้ามอันง่ายๆนะครับ เราจะเปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนต้องเอามือหมุนเข้าก่อนนะครับ ตอนแรกครับ ต้องเอามือหมุนเข้าก่อนนะครับ กันไว้เพื่อมันจะปีนเกลียวนะครับ ทำให้เกลียวพังนะครับ ถ้าเราใส่บล็อกแล้วก็หมุนเข้าไปเลยเกลียวมันจะพังนะครับ นะครับ เราต้องเอามือหมุนก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกบล็อกหมุนเข้าตามหลังนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ ติดครับผม ติดนะครับผมก็ ก็ลูกสูบมันหลวมแล้วนะครับลูกสูบมันหลวมแล้วก็มีควันหน่อยนะครับผมแต่ก็เราแก้เบื้องต้นไปก่อนนะครับแก้เบื้องต้นไปก่อนก็ นี่แหละครับ เป็นกับหัวเทียนนะครับหัวเทียน บ้านเราเรียกหัวเทียนบอดนะครับหัวเทียนขาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับแก้เบื้องต้นนะครับอย่าอย่ามองข้ามนะครับอย่าคิดว่าเป็นกับเครื่องอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ โอเคครับจบนะครับ เคสนี้ไปเอารถมานะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นะครับ ได้ไปเอารถมาหนึ่งกิโลนะครับ ต้องต้องไปเอาค่าขนส่งด้วยนะครับนี่ ค่าไปเอารถมานะครับ โอเคครับไว้คลิปหน้าครับ